สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซำเหนือแขวงหัวพันนะครับ อยู่ริมน้ำซำนะฮะ ตรงขัว ใกล้ๆกับตลาดนะครับ โอ้ ซำเหนือหนาวหนาว ใช้คำว่าอะไรระลอกแรก แหมออกเสียงภาษาไทยนี่มันมัน ครั้งแรกแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า หนาวครั้งแรกนี่ก็แบบโอ้โห แหม ไม่อยากให้ไม่อยากจะพูดนะครับ ต่ำสุดหกองศาสูงสุดสิบองศาสิบเอ็ดองศาครับโอ้โหบางจุดเนี่ยบางพื้นที่ที่เป็นภูสูงเนี่ย น่าจะน่าจะประมาณสักสี่ห้าองศาเนี่ยนะครับ แขวงหัวพันเนาะ อาซำเหนือนะครับ อย่างหลายๆจุดในเขตเวียงไซผมว่าน่าจะต่ำกว่าหกองศาด้วยซ้ำนะครับโอ้แบบมันสัมผัสได้เลยอ่ะมันมันมันเป็นเขตภูสูงไง หนาวครับ สูงสุดสิบเอ็ดองศานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมันหนาวเกินนะฮะตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่าๆนะหกโมงเช้า ถึงสามสิบหรือเปล่าหกโมงสามสิบได้ไหม คนก็ยังไม่ได้มาตลาดกันเท่าไหร่นะมันหนาวนะ โอ้ แหมแบบ ขับมอไซค์มาจากซำใต้เมื่อวานนี้ฝ่าลมหนาวมานะครับพอเข้าเขตเมืองเวียงไซมันเป็นเขตภูสูงไง โอ้หนาวครับน้ำโสยนะเอาเอาที่น้ำโสยก่อนนะมันภูสูงนะครับ หนาวเลยครับบนภูอ่ะ ต้องจอดผิงไฟนะครับ ดีว่าฝนมันฝนมันไปก่อนนะถ้าฝนตกด้วยนี่ก็ บรรลัยแหละครับ <laughs> เออ นอนรอฝนหยุดตกนะครับนอนรออยู่สองวันว่าจะลงไปคำม่วนแล้วละครับก็แหม พารถคันนี้มาเที่ยวคำมามาเที่ยวหัวพันนี่นานเลยครับ ยี่สิบวันแล้ว <laughs> ถ้าไม่ได้รถคันนี้ก็คงจะมาไม่ถึงแล้วครับรถล้อหนามอย่างดีนะครับบุกตะลุยนะครับ ร้านมีไซท่าแขกนะครับ เอาใจสุดๆนะครับ มาแม่ค้าร้านอาหาร เจ็ดองศาเพื่อนว่าโอ้ยธรรมดาธรรมดา ธรรมดานั่นแหละครับคนทางหัวพันเขาจะออกเสียงดอเด็กเป็นลอลิงหอลอธรรมดา <laughs> ไอ้ผมแม่งหมั่นไส้ไม่ เขาบอกเจ็ดเจ็ดแปดองศานี่ธรรมดานะครับ ถ้าหนาวเนี่ยเขาว่ามันต้องประเภทแบบสัก ศูนย์องศาลบหนึ่ง อะไรประมาณนี้สำหรับหนาวสำหรับเขาเขาว่าอย่างนั้นนะโอ้แหมไอ้ผมก็แอบหมั่นไส้ <laughs> แม้ธรรมลาจะใส่เสื้อกันหนาวแบบจัดเต็มเลยแหม นี่ร้านค้านะครับ อันนั้นก็โรงแรมนะครับถ่ายดูโรงแรมของกลุ่ม พงสวรรค์มั้งแต่ว่าทำไม่สักไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า มันเจอปีก่อนเนาะปีกลายนี้น้ำท่วมหนักแล้วก็เขาก็เลยไม่ทำต่อนะครับเขารอดูก่อน เขากลัวว่ามันมันจะมีปัญหานะครับ แต่จริงๆปัญหา น้ำที่มันท่วมเมืองเมืองซำใต้ไอเมืองซำเหนือนี่นะครับ มันไม่ใช่เกิดจากปัญหาว่าฝนฝนเยอะหรอกครับน้ำมันระบายไม่ทันเพราะว่ามัน ถ้าจะพูด มันมีสิ่งกีดขวางนะครับ มันมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงขัวตรงอะไรอย่างนี้นะครับ ไม้เอ้ยกอไผ่เอ้ย ขี้เหงื่อเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับรวมๆกันเนี่ยมันก็ทำให้มันตันมันน้ำมันไปไม่ได้นะมันก็มาท่วมนะฮะ นะ อันนี้คือปัญหานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าได้รับการแก้ไขอย่างในเรื่องขยะนะครับผมพูดบ่อยนะครับ จนหลายๆคนเขาอาจจะแบบ แหม อาจจะเหม็นขี้หน้าผมหรือเปล่านะต้องขออภัยนะครับ ส่วนที่เห็นนี่คือโรงแรมของกลุ่มทุนจีนโอ้โหยังใหญ่เลยผมนึกว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะเป็นโรงแรมแล้วก็มีพวกคอนโดพวกอพาร์ตเมนต์อยู่ในตัวด้วยนะฮะเห็นว่าอย่างนั้นนะ ก็ แนวคาสิโนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ เออไอเรื่อง เป็นข่าวเหลือเกินนะครับ นะ เรื่องของสแกมเมอร์ชาวจีนเนาะ ในลาวเองก็ถูกสื่อเล่นนะครับหนักเลยตอนนี้นะครับ ก็ว่ากันไปตามวิถีนะครับ สายน้ำซำนะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้านะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยนะครับตรงนี้นะ ข้าวเช้า แล้วก็จะไปกินกาแฟเสร็จแล้วก็จะเดินทาง กลับคำม่วนนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว กว่าจะถึงก็น่าจะสักห้าวันได้มั้งห้าหกวันนั่นแหละครับ อากาศหนาวครับ ได้ฟิลเลยแหละครับ นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์โต้ลมหนาวนะครับ อาหารเช้านะครับ แต่ผมจะไปร้านนางแท่ง นางแท่งคนงามนะครับ เข้ากล้องผมบ่อยมากเลย ได้ลูกค้าคนไทยจากผมเยอะอยู่เหมือนกันนะนางแท่งเนี่ย ตรงนี้แหละครับ ธนาคารนี่แหละครับธนาคาร เจ ดี บี ธนาคาร พัฒนาลาว ลาวพัฒนานะครับ ธนาคารร่วมพัฒนา ซำเหนือยามเช้านะครับหนาวหนาวไม่มีคนเลย ไม่ <laughs> มีใครอยากตื่น ผมแชทไปหาน้องสาวผม น้องฮักนะครับ บอกว่าไปกินกาแฟกับอ้ายบอกแล้วคือมิดยังไม่ตื่น <laughs> ปกติมันจะตื่นไว <laughs> ธนาคารพัฒนาลาวทำใหม่นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับลาวพัฒนาพัฒนาลาว อันนี้ เจ ดี บี นะครับ ส่วนนั่นคือ การค้าระหว่างประเทศนะฮะ ส่วนนี้จะมีสามธนาคารสี่ธนาคารเรียนกันนะครับ ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นใจกลางเมืองนะครับ ก็นี่แหละครับ ร้านนี้แหละ
พอมาหน่อยตั้งขอเบี้ยเขา
ร้านนางแทงคนสวยนี่แหละ สิเมื่อละ
ถึงเมื่อแล้ว
เออ บ่ไหวหนาวโพด
หาพอหรอก
โอ้ย อันนี้ยังไม่มีคนนะครับ ยังไม่มีลูกค้า เดี๋ยวผมจะมา เลยก็
ไปกับ ขี่น้ำโยนแล้ววะ
ขี่รถจักรนี่แหละ
โอ้ หนาว
เศร้ามาแต่คำม้วน โอ้เมื่อวานนี่เกือบตาย
โอ้ไกลไหน
เศร้ามาแต่อันเอ้ยขี่มาแต่ซัมซัมเตอร์พุ่นน่ะซัมไตพุ่นน่ะ
สำไตอู้ไกล้
โอ หนาวพอมาฮอดเวียงไซหนาวมือเย็น
ฝนตกแล้ว
เออ ประมาณสิบองศานี่แหละตอนขี่มาสิบ เก้าเก้าองศาสิบองศานี่โอ้ยตาย
เจ้าอีกก็คือเดียวอ่ะไอ้
มาฮอดซำเหนือเจ็ดองศา ตาย บ่อาบน้ำเลย บ่อาบน้ำสองมือแล้ว <laughs> บ่บ่บ่เป็นเรือดอกติ
เป็นเลย
นอนคนเดียว <laughs> นี่แหละครับอาหารพินแทงนี่แหละครับ ผัวชื่อพิมพิน เมียชื่อแทง ผัวคนลาวเมียคนเวียด <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่คน มา กินข้าวเช้าเยอะที่สุดแล้วล่ะครับ ของเมืองซำเหนือนะครับ ข้าวต้มแล้วก็แบงกวนบันกวนนะครับ อร่อยไม่แพงนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย พนักงานธนาคารพนักงาน รัฐกรนี่ก็มากันเต็มนะครับ แล้วก็คนเวียดนามก็มากันเต็มนะ คนเวียดนามที่มาทำมาหากินที่ซำเหนือก็จะมาอาศัยปากฝากท้องที่ร้านนี้แหละครับ
เออมันนอกอี
ครับข้าวต้ม แล้วก็เติมหมูหมูปิ้งไปด้วย ข้าวต้มไม่แพงหรอกครับไอ้ใช้คำพูดผิดนะข้าวเปียกข้าวนะครับ นะ นะข้าวเปียกข้าวนะครับ แล้วก็ เติมหมูปิ้งไปอร่อยครับเจ้านี้กินอิ่มไม่แพงนะครับ แต่มันยังร้อนอยู่เลย อากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องกินแบบร้อนๆอย่างนี้นะครับ บอกเลยครับ กินเสร็จก็ไปกินกาแฟร้อนต่อแล้วก็เดินทางครับ ฝ่าลมหนาวกลับ ไปเชียงขวางก่อนครับ เอาตัวเองให้ไปถึงเชียงขวางก่อนครับฝ่า ถนนหนทางที่โหดร้ายพอสมควรนะครับไปเชียงขวางนะครับซำเหนือเชียงขวาง ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ กลางเมืองนะครับ ก็มีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่โรงแรม สูงมากเลยนะครับ สิบหกชั้นนะโรงแรมขนาดใหญ่มีคอนโดมิเนียมในตัวด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นคาสิโนคอมเพล็กซ์ นะครับที่หัวพันเนาะ ก็ว่ากันไปตามวิถีนะครับ นะ แล้วก็โรงแรมธนาคารต่างๆนะครับกำลังใกล้จะเสร็จนะครับ มันหนาวนะครับคนก็ยังไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์เลาะแล้วก็จะไปกินกาแฟนะครับแล้วก็ เดินทางต่อไป เชียงขวางนะครับ นางแท้งตะโกนไล่หลังว่าโชคดีการเดินทางเนอะ ผมก็เลยว่า พ่อกันเมื่อ นางน้อยนี่ก็ ไปโรงเรียนละ ตอนนี้ก็หน่วยงานเขากำลังปรับปรุงนะครับ โรงเรียนอะไรเนี่ย โอ้ ขี่มอไซค์ เก็บเอาอากาศหนาวๆที่หัวพัน กลับนครพนมนะครับ <laughs> นครพนมยังไม่หนาวเท่าไหร่นะอันนี้พวกร้านหมี่เลยนะ อุ้ยแม่ค้าทำไมงามแตะ ยัดแตะ สายหมอกกำลัง ไหลมานะครับผม ไปทางนี้ดีกว่า สนามกีฬาสวนสาธารณะนะครับ อ่า ซำเหนือก็ง่อยๆอยู่นะครับ แขวงหัวพันเป็นแขวงหนึ่งที่มีคนอพยพโยกย้ายไปอยู่ แขวงอื่นเยอะนะครับ คนตัวซำเหนือเองก็เยอะเลยที่มีบ้านอยู่ที่เวียงจันทร์แล้วก็แขวงเวียงจันทร์อะไรอย่างนี้เนาะ บางทีก็อาจจะอพยพโยกย้ายกันไปอยู่ทางโน้นนะครับเมืองมันก็เลยดูง่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ บริเวณสวนสาธารณะสวนสาธารณะ สนาม โอ้หมอกมัน ยามเช้าหมอกมันสวยอยู่เด้ นี่นะครับสวนสาธารณะซำเหนือก็ได้รับการ ดูแลอยู่ได้กำลังตัดหญ้ายังไม่หมดนะครับ เสาหินตั้ง แต่น่าจะเป็นจำลองมากกว่านะครับ โรงแรมเฮือนพักเยอะนะครับ อย่างว่านะครับคนแขวงหัวพันนี่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเยอะนะครับ พอบ้านเมืองมันพัฒนา มี เครื่องบินแบบรองรับได้ดีๆก็คนก็มากันเยอะเลยนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับ เวียงจันทร์ซำเหนือก็แค่ปากซอยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั่งรถโดยสารบางทีก็โอ้ไม่ไหวครับ อันนี้นั่งมาวันศุกร์วันอาทิตย์กลับก็ยังได้อะไรอย่างนี้นะครับ สามสายการบินนะ บ้านพันใสใสใส สาวพันใส ห้องหัวใจยังว่าง น้องกำลังเปิดทาง ให้สายได้ว่างจับจองใจ นั่นแหละมาเด้อเด้ออายมาจับจองแม่ขาไป แล้วอะไรต่ออีกล่ะ ผมชอบแต่ท่อนน่ะ ภาษิตเขาว่า อย่าเสือคำพ่อข้า อย่าเสือดินฟ้าเมืองซ้ำ น้ำซ้ำซ้ำถือเป็นจริง เอออย่าเชื่อดินฟ้าเมืองซ้ำนะฮะหมายความว่า ขนาดหน้าร้อนในเดือนเมษายนนี่นึกว่ามันจะมีแดดที่ไหนได้นะครับหนาวจัดนะครับต่ำสิบองศาก็มีมาแล้วนะครับบ่อยนะครับเป็นเรื่องปกติ มีฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยบอกว่าอย่าเชื่อดินฟ้าเมืองซ้ำนะฮะ <laughs> ตอนเช้าๆยังไม่มีใครมา <laughs> ยังไม่มีใครมาแต่ผมต้องเดินทางนะครับ มากินกาแฟแต่เช้านะครับแล้วก็เดินทางกลับ มาร้านยูนิคอฟฟี่นี่แหละครับ <laughs> โอ้ยเจอไอ้ฮัก คือดอกอ่าอะไรนะ ดอกคายป่านี่มันยังยังไม่บานนะครับ เดือนหน้านี้ต้องลมหนาวนี่เดี๋ยวมันมันมันหล่นหมดแล้ว พอหล่นหมดเนี่ยมันก็จะดอกมันก็จะจูมนะครับแล้วมันก็จะบานเพราะฉะนั้นก็คือประมาณ กลางเดือนหน้าน่าจะเริ่มเห็นสีชมพูหวานจ้อยแล้วนะครับมันก็จะมีสีสันที่สวยงามของเมืองซำเหนืออยู่นะครับ ซากุระที่เวียงไซก็น่าจะช่วงนั้นแหละครับช่วงปลายเดือน ปลายเดือนธันวาเขาเริ่มน่าจะบานนะครับแต่บานเต็มที่ก็เดือนมกรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมไซพาสุขนะ ก็จะเป็น โรงแรมที่คนนิยมมาพักกันนะครับ ราคาผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้มี มีเฮือนพักแล้วก็โรงแรมอยู่หลายเจ้าบริเวณใกล้ๆกันนะครับแต่ถ้าใครต้องการถูกก็ไปแถวสายน้ำซำนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับแล้วก็โรงแรมไฮโซหน่อยก็จะเป็นบ้านไตนะครับแถวๆสวนสาธารณะนั่นนะครับบ้านไตนะ แล้วก็อนาคตก็นี่นะครับ น่าจะระดับสี่ดาว ราคานะ ไม่ก็อาจจะห้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นโรงแรมใหญ่นะสิบหกชั้นนะครับ อยู่นี่คอฟฟี่ เอาคาปูชิโน่ฮอนเด้อ กินนี่แหละจ้ะ เบิ่งเอาพนักงานงามงามหานี่นะ <laughs> ก็เป็นแหล่งพบปะของ เอ่อคนที่ ทำมาหากินที่ซำเหนือนะครับการยูนิคอฟฟี่นะครับ ดูนะครับขนาดว่าวันนี้อุตุบอกว่าแดดจะมีแดดแต่ก็ยังมีกลุ่มฝนมานะครับ แต่ว่าท้องฟ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่ามันจะมีแดดนะฮะ นี่ มันมีสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ นะก็น่าจะมีแดดแต่ว่าก็จะมีฝนด้วยดูแล้วนะครับ อ่ะก็ได้เวลาเดินทางไป เชียงขวางนะครับ จาก ซำเหนือไปเชียงขวางก็น่าจะทั้งวันนั่นแหละครับค่อยๆไปนะครับ อาจจะได้นอนที่เมืองคำนะฮะ อยู่ในคอฟฟี่นะครับเป็นที่นัดพบ น้องฮักมากินกาแฟด้วยกินข้าวด้วยสอง สองคนนะครับ เอาวนทางนี้หน่อยหนึ่งนะครับวนบรรยากาศเมืองซำเหนือนะครับ อ่านั้นก็โรงแรมเด่นเป็นสง่าเลยอันนี้รถ ไปสนามบินหนองค้างนะครับ ทุกวันนี้คนแขวงหัวพันก็ใช้บริการ เครื่องบินนะฮะเป็นหลักนะครับ น้อยคนแหละครับที่จะรถโดยสารนะครับ นั่นแหละครับบอกว่า อุตุบอกว่าจะมีแดดนะครับแต่ว่า ดูครับ เมฆครับ เมฆฝน เออนี่แหละครับคือ อย่าเชื่อดินฟ้าเมืองซำเหนือนะฮะ เขาพูดได้ถูกมาก ภาษิตเขาว่า อย่าเชื่อคำพ่อค้าอย่าเชื่อดินฟ้าเมืองซำ อ่าเหมือนเขาจะขยายทาง นะครับ ทางเข้าตัวเมืองซำเหนือเนี่ย ขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับ อันนี้เงินพักคูณคำ เงินพักเปิดใหม่ หนาวครับบอกเลยนะครับ ขี่มอไซค์ฝ่าลมหนาวนะครับ เจ็ดแปดองศา นี่นะครับเขากำลังอ่า คือมันต้องเอาข้างบนลงนะ กันเจือนเนาะ ไม่งั้นก็ โอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อทำถนนอยู่นะฮะโอ้ ไปไม่ได้ ก็ ติดอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะครับเขาทำถนนนะครับเดี๋ยวต้องวนกลับไปร้านกาแฟก่อนครับ การนี่คือ การเดินทางนะครับ ในลาวก็เป็นแบบนี้นะครับ เขาทำถนนก็ จกทางอยู่ก็ต้องรอนะครับเขาก็จะเปิดเป็นเวลาเนาะ สิบโมงนะครับเปิดจากนั้นก็เดี๋ยวไป นั่งเล่นก่อน เขาขยายถนนนะครับ ถนนมันแคบนั่นแหละขยายมันกว้างขึ้น ป้องกัน ทำกันเจือนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เขตบ้านนาสกาง ตรงนี้คือคิวรถโดยสารนะฮะ สาว่าจะรีบๆไปปรากฏว่ารีบไม่ได้แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นนะครับค่ำน้ำเนินก็นอนตรงน้ำเนินค่ำเมืองคำก็ นอนเมืองคำนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นที่เมืองคำมากกว่าเลย เมืองซำแดนเหนือนะครับ ซำเหนือแดนหนาวเมืองซำแดนหนาว ซำเหนือซำหนาวนะครับ เมืองซำแดนเหนือ งามเหลือสุดพันรนา ทิวทัศน์ท้องนา ป่าดงทงกวงงามยิ่ง นั่นแหละ แต่จริงๆคำว่าธงกว้างนี่มันไม่น่าจะใช่แล้ว ทุ่งนามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเมืองซำ มันมีแต่ภูแต่ดอยนะครับ เมืองเอกของแขวงหัวพันนะครับซำเหนือ หนาวนี้ที่ซำเหนือนะครับ รถจักรนี่เขารู้เวลาไงเขาก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับผมไม่รู้ ก็เลยต้อง ต้องกลับมานะครับ